สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะพามาชมหมูพ่อพันธุ์เนาะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์อายุ 8 ถึง 9 เดือนเนาะครับ ประมาณ 8 ถึง 9 เดือนนี่ครับ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้เนาะครับ หนากว่าตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ครับ สายแม่จะเป็นฟินนอนะครับ นี่แม่เขานะครับ ฟินนอหรือนอร์เวย์เนาะครับเนาะ กะสายพ่อน้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์โรงสีดังเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อหมูพ่อพันธุ์มา ผมก็ไปรับน้ำเชื้อจากเพิ่นมานะครับ บ่ได้รับจากบริษัทเลยนะครับ บ่ได้รับจากฟาร์มใหญ่เลย คือเพิ่นซื้อพ่อพันธุ์จากฟาร์มโรงสีโซนบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ ก็มาทับกับแม่นั่น ซึ่งเป็นแม่ฟินนอนะครับ จะได้มาเป็นพ่อตัวนี้ รูปร่างแบบนี้ แต่ตัวนี้บ่ทันได้ฝึกนะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับ นี่ท้ายก็จะประมาณนี้เนาะครับ ก็หนากว่าตัวนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง น้ำหนักก็จะประมาณ 100 ถึง 120 กิโลนะครับ น้ำหนัก 100 ถึง 120 กิโล เหมาะกับการผสมจริงหรือว่าไปรีดน้ำเชื้อเนาะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบ่ทันได้ฝึก บ่ทันได้ทำการใดๆเนาะครับ เพียงแต่ว่าย้ายมาเข้าซองยืนไว้ ก็มีหลายคนหลายท่านเนาะครับ สนใจแล้วก็ แต่ว่าก็บ่ทันแน่ใจว่า <coughs> เพิ่นจะเอาบ่นะครับ แต่ว่าหมูตัวนี้บ่ทันได้ทำการฝึกเนาะครับ แต่ว่าอายุอันนั้นได้แล้ว ผมบ่มีเวลา แล้วก็บ่มีสถานที่ เว้าง่ายๆครับ บ่มีสถานที่ ผมก็อยากขายออกนะครับ จำหน่าย ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว ซึ่งผมต้องตั้งราคาไว้ที่ 9,000 บาทเนาะครับ 9,000 บาท ผมตั้งราคาไว้ที่ 9,000 บาทเนาะครับ 9,000 บาท คือหมู ผมตีเดือนละพันเนาะครับเนาะ ตีเดือนละพันค่าอาหารเนาะครับ แต่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว พี่น้องที่สนใจเห็นคลิปนี้แล้ว ผมลดให้ทันทีเลยครับ เหลือ 6,900 บาทเนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวเดียว ตัวนี้ 6,900 บาทเนาะครับเนาะ นี่สำหรับตัวนี้ มารับได้เลย งดต่อรองนะครับ ราคานี้งดต่อรองนะครับ 6,900 บาทเนาะครับเนาะ มารับได้ที่หน้าคอกได้เลยนะครับ ก็บ่แม่นเขาว่าดูร็อกเป็นหมูที่ดุร้ายนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้แล้วก็บ่ค่อยเป็นหยังนะครับ เล่นได้ นี่ครับ มันก็ประมาณนี้ 6,900 บาทนะครับ มารับตัวไปเลย 096 221 6069 นะครับ สำหรับเบอร์โทร 096 221 6069 ติดต่อผมโดยตรงเลยครับ